โอเค อยู่กับรายการ เพชร Gamer ที วี วันนี้ก็ลงมาสามคลิปเลยนะฮะ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้เราเจอกับอาลาบา แอลบาเนียครับ แอลบาเนีย นะ ซึ่งผมก็แข่งไปกับประเทศหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขออภัยครับที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูกับประเทศนั้นกากครับ ผมยิงไป สองศูนย์ นะครับ อ่า FIFA World Cup สองพันสิบแปด ครับ ไปลุยเลย มันไม่ใช่เกม FIFA World Cup นะ มันเป็นเกมเฟสนะครับ แต่ว่าเราแข่งถ้วย FIFA World Cup นะครับ โอเค เริ่มแล้วครับ ผมเป็นผู้เดียวนะฮะ ผู้ที่เล่นอยู่ผู้เดียวเลยนะครับ ต้องไปช่วยเพื่อนครับ เพื่อนเพื่อนขอบอลหน่อย อ่า ไม่ใช่ว่าผมไม่เลือกประเทศไทยครับ อ่า ใน FIFA World Cup ครับ ประเทศไทยรู้สึกจะตกรอบครับ อ่า นะ ก็ขอไปผ่านอันอื่นบ้างเถอะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเขายังไม่ตกก็ดีครับ แต่ว่า อ่า อะไร แต่ว่า แต่ว่าจะยิงได้เลยครับ โอ้ยดู ดู ดูเขากั้น แต่ก็ไม่พ้นน้องเพชรครับ โอ้โห อ๋อ ล้ำครับ ล้ำครับ อืม ยังจะปัดได้อีกเหรอครับ อือฮะ อือฮะ ต่อไปฮะ เราก็จะไม่ได้เล่นอันนี้ จะบอกว่าตอนนี้ สิบสอง ซับนะฮะ <coughs> แล้วก็ตอนนี้กำลังโหลด Pixel Painter ซึ่งผมลงคลิปนี้เสร็จมันก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ <coughs> เล่นคลิปนี้เสร็จเลยครับ เอ๊ะ ยิง ยิง อืม เขาปัด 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 เขายิงสวยงามประการตานะฮะ <coughs> อิตาลีเราโหด เราอยู่นู่นครับ มาแล้วจ้า เออต่อไปเราก็จะเล่นแบบอีกแบบนึงครับ คือแบบเล่น เล่นเดี่ยวจริงๆเลยอ่ะ แบบเดี่ยวแบบเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวอะครับ <laughs> ไม่ใช่ เดี่ยวแบบเราเลือกตัวได้นี่ครับ แต่ว่าเขาจะไม่ให้เล่นแบบประเทศครับ จะเล่นแบบลีก น่าจะเล่นแบบลีก แล้วก็ไปติดทีมชาติอะไรประมาณนั้นนะครับ ขอไว้ครับ อ่า อุ้ย ขอบอลหน่อยเพื่อน เขาไม่ให้บอลเราเลยครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้ด้วยนะครับ ยี่สิบ อ่า เราถ้าซับเราเพิ่มทีละสิบแล้วก็จะ แล้วก็จะฉลองครับ แต่ว่ายี่สิบเราก็ยังไม่ฉลองดีกว่า รอนู่นห้าสิบเลยดีกว่า แล้วก็รอหนึ่งร้อยครับ พอหนึ่งร้อยก็รอหนึ่งพัน นะส่งมาเพื่อน ขอบ้าง ดีมาก เราเป็นผู้ช่วยทำประตูที่ดีที่สุดของทีมอิตาลี เอ้ยส่ง อุ้ย เพื่อนเพื่อน ประตูลัดครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยแบบนี้ เพราะว่าผมจะไปโดนไง มันก็อาจจะเป็นนะ เพราะว่าเวลาวิ่งเร็วมันก็ต้องโดนนะครับ เอ้ย แต่อันนี้มันไม่โดน ไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะเผลอโดนแหละนะครับ <coughs> ถ้าโดนหลายๆรอบก็ขออภัยนี่ครับ มันเป็นแบบนี้นะ เออส่งมา อุ้ย ไม่ส่งมาเลยเพื่อน มา ดีมาก ขอบอล ขอบอล อืม ดีมาก เราต้องมาติดอะไรแบบนี้อีกแล้วเหรอ เอ๊ะติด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 เอาเอาอู้วิ่งนิดเดียวครับ อิตาลี ขอบอล ที่ผมพังไม่ได้เพราะว่าภาษามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนี่ครับ ผมเลยไม่ไม่แคบ ก็อยากพากกันแหละ แต่ว่าไม่ได้พาก แต่แต่ชื่อนักเตะก็ภาษาไทยเหมือนกันนะ เอ้ย โอ้ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ เพื่อนส่งให้ใครเนี่ย เพื่อนส่งดีๆสิเพื่อน เออ ขอบอล โอ้ย มันจะหมดเวลายังจะต่อบอลกันอีกนะ ต้องหัวร้อนหน่อยนะครับ มันจะหมดเวลาแล้วครับ ยังจะต่อบอลกันอยู่อ่ะ คิดดูโอเคหมดครึ่งลายครับไปครึ่งหลังอะ นี่เป็นไฮไลท์ครึ่งแรกครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ วิ่งมา วิ่งมา วิ่ง วิ่ง วิ่งครับ หลบครับ หลบครับ แล้วก็ ยิงครับ โอ้โห เป็นลูกที่สวยงามครับ นี่ครับ เนียนเดิมครับ ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปครึ่งหลังต่อครับ ไปเลย อ่า พรุ่งนี้เราก็ขอลงคลิปด้วยครับ ลงคลิปนั่นมันดีครับ คนจะได้ติดตามด้วยครับ จะได้ติดตามผลงานครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าไม่ชอบก็กดแย่ไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ นะ ผมจะได้รู้ว่าคนไหนชอบผลงานหรือไม่ชอบครับ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าใครกดแย่หรือไม่กดแย่ครับ ผมจะได้รู้ว่าคุณชอบผลงานผมหรือเปล่าครับ ผมจะได้แก้ไขให้หมดเลยนะครับ แต่ว่าบางอย่างที่แก้ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับ ไม่ต่อกันนี่ครับ อืม ห้าสิบเอ็ดนาทีแล้ว อุ้ย ขอบอกโห คือคนที่ไหนที่สุดในทีมคือผมนะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา นี่ได้บอลแล้วได้บอลแล้ว อืม เจอผมไม่รอหรอกครับทุกคน หมายถึงใครไม่รอดผมเนี่ยไม่รอด เร็วเร็วอืออือเรามา เตะอัด อุ้ยติดครับติด เพื่อนส่งบอลมา <laughs> อยากได้บอลครับอยากยิงบ้างแต่ว่าผมก็ได้ยิงบ้างแล้วนะ เวลาเล่นคนเดียวเนี่ย ฟาวครับฟาวไปทำเขาแบบนั้นนะฮะ เพื่อนโอ้ห้าสิบเมตรถ้าเขาเลือกยิงเลยนี่แบบและเข้าอ่ะเขาเก่งมากครับ ไปเอาบอลเออเออไม่ทันแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อน อุตส่าห์แย่งให้นะเออดีมาก ทะลุช่องทะลุช่องเออ ยิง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 ไม่ทันอ่ะยิงไม่ทัน กดยิงไม่ทันนะ อุตส่าห์เพื่อนอุตส่าห์ส่งทะลุช่องมาให้แล้วนะครับถ้ายิงเข้าเพื่อนจะได้ assist ครับแล้วเราก็จะได้ยิงเข้าครับจะได้ประตูครับ แต่ตอนนี้เขาบุกมาแล้วฮะเราต้องไปช่วยเพื่อนหน่อยอีสกัดเพื่อนตัวเอง ไม่ใช่ ยังไม่กิน
ย่ากินนะ
ฮะอืมต่อครับ อ้าวอุ้ยเรายังได้เรายังได้ไปเลย เอ้า ส่งให้เขาอีก
เละ
ขอบอลบ้างเพื่อน เออดีมาก เออเอา ว้าวครับว้าว เอ้ย
เป็นข้าวต้มเลยไม่ใช่ข้าวหลามนะเนี่ย
ส่งมา เออดีมาก เอ้ย พลาดครับไม่น่าเลย ขอบอลบ้างขอบอลบ้าง เฮ้ยไอฝั่งสีแดงอะขอบอลบ้างดิ แอลบาเนียฮะแอลบาเนีย ไปเพื่อน มาแอลบาเนียมันไม่ใช่ประเทศเก่งนะเราอิตาลีเลยนะทำไมเราไม่สู้ไม่ได้อะ อย่าบอกว่าต้องเสมออีกแล้วเนี่ย เสมอแล้วผู้ชมดูไม่มันรู้ไหม
เห็นอร่อยนะ อันนี้ก็ซื้อมากันเนาะ
ต้องไปรีบช่วยฮะ แล้วประตูก็จะเปิดไปนั่นไงผมรู้ว่าแผนแบบนี้ ธรรมดามาก เฮ้ยเพื่อนเปิดมา เร็วดิ เปิดมาเลยเวลาจะหมดแล้วอ่ะ เออยังจะต่อบอลกันเอง เร็วดูเวลาด้วยอีขอบอลแล้ว อู้เวลาหมดก่อนครับ ชัวร์ป้าบครับ เฮ้ยไม่แน่นะ โอ้ยมันได้บอลอย่างนี้ก็จบครับ ผู้ชมไม่มั่นเนียบศูนย์ศูนย์อีกแล้วนะ อ่าเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันสักนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจากเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแมตช์ต่อไปเราเจอกับใครนะครับ แมตช์ต่อไปเราจะเจอกับประเทศ FIFA World Cup อ้าว อะไรเลย อ้าว ต่อไปเจอกับ ชาติเจนตินาหรือเปล่า อุ้ยโหดครับ นี่ชัดเลยครับ อาร์เจนตินาครับ อาร์เจนตินาคลาสสิกครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ